ครับ <coughs> เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปจักหน่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ยังซ่อมต่อนะครับเนาะ พอดีนะครับ พอดีว่ามีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งนะครับ ซื้อเครื่องจากผมไปเนี่ย ที่นี่โทรกลับมาบอกว่าเอาไปตัดไม้ได้มื้อหนึ่งนะครับ มื้อหลังมาสตาร์ทก็บ่ติด <laughs> ผมก็เลยบอกไปทางโทรศัพท์นะครับ โทรมา ผมก็เลยบอกวิธีการแก้ไขนะครับ บอกว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใด ทำอะไรยังไงบ้างนะครับ เพื่อให้มันติดนะครับ ผมก็เลยได้ไอเดียครับ พอบอกไปได้สักพักหนึ่ง เขาก็ไปทำตามที่ว่าผมแนะนำ แล้วก็สตาร์ทติดครับ ก็เลยได้ไอเดียว่าเดี๋ยวจะทำคลิปหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตพูดเป็นภาษากลางครับเนาะ จะได้สื่อสารทั่วทุกภาคเนาะนะครับ บางคนก็บอกว่าฟังตาปรีชา ร็อคแอนด์ลาวพูดภาษาอีสานนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ <laughs> บอกฟังบ่รู้เรื่องเลยนะครับ ไม่รู้เรื่องเลย โอเคครับ ผมจะพูดเป็นภาษากลางเนาะ ก็คือนะครับ ผมจะพูดรวมๆครับ ในกรณี เอา เดี๋ยวยกตัวอย่างในกรณีเครื่องใหม่ก่อนนะครับ เครื่องใหม่ เครื่องใหม่ๆเนี่ย สมมติว่าใหม่ๆนะครับ ซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะไปซื้อจากร้านไหนที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ มีเครื่องใหม่แกะกล่องนะครับเนาะ ถ้าสมมติว่าท่านใช้ไปสักแป๊บหนึ่ง ใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วมันไม่ติดนะครับ ผมจะแนะนำวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ก็คือให้ปรับจูนคาบูใหม่นะครับ ต้องปรับจูนอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ มันจะมีรูตรงนี้ครับ มันจะเขียนว่า H และ L H ก็คือตัวปรับน้ำมันแบบละเอียด หรือว่าช่างบ้านนอกเขาเรียกตัวปรับอากาศนั่นเอง ตัว H หรือว่าตัว High นะครับเนาะ ส่วนตัว L จะอยู่ด้านในครับ อยู่ด้านในนะครับ ก็จะเป็นตัวปรับน้ำมันแบบหยาบนะครับ หรือว่าเรียกว่าตัวปรับน้ำมันอหย่างประมาณนี้นะครับ ประมาณนั้น ก็คือว่าให้หมุน นั่นตัวเล่าแล้ว <laughs> ก็คือว่าให้หมุนขวาสุดก่อน ให้ทำการปรับคาบูใหม่หมดเลยครับ ถ้าสมมติว่าเครื่องไม่ติด ในกรณีเครื่องใหม่ครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างเครื่องใหม่ก่อน แล้วเดี๋ยวเครื่องเก่าเราจะพูดอีกช้อยหนึ่งนะครับนะ ก็คือให้หมุนขวาสุดเลย แล้วก็ให้ปรับหมุนด้านซ้ายไปตำแหน่งที่ว่าผมปรับจูนส่งไปให้นะครับนะ อันนี้หมายถึงลูกค้าผมเนาะ ถ้าลูกค้าทางซื้อจากทางอื่นก็เอาเทคนิคของผมไปใช้ได้เลยครับ ผมจะพูดรวมๆประมาณนี้นะครับ ถ้าวิธีการปรับใหม่นะครับ ในกรณีเครื่องโครงสร้างบอดี้ 6,000 เหมือนกระทิงดำนี่ก็แล้วแต่ครับ เครื่อง 6,000 โครงสร้าง 6,000 โครงสร้าง 580 โครงสร้าง 520 หรือว่าโครงสร้าง 380 หรือว่าโครงสร้าง 1,700 1,900 1,700 ก็แล้วแต่ครับ การปรับจูนคาบูเนี่ยจะไม่หนีกันไกลครับ จะคล้ายๆกันครับ จะคล้ายๆกันนะ ก็จะอยู่ที่ตัว H หมุนออกด้านซ้าย ตัว H หรือว่าตัว High นะครับเนาะ จะหมุนออกด้านซ้ายอยู่ที่หนึ่งรอบ เบสิกพื้นฐาน อันนี้หมายถึงเบสิกพื้นฐานของผมนะครับ ที่ว่าผมปรับให้ลูกค้านะครับ อยู่ที่ประมาณหนึ่งรอบนะครับ หนึ่งรอบกว่าๆก็ได้ครับ เกือบๆรอบครึ่งก็ได้ เกือบๆนะครับ สมมุติว่าหมุนมา หมุนซ้ายมาหนึ่งรอบปุ๊บ ให้เลยหนึ่งรอบไปประมาณจัก 4-5 มิลหนึ่ง สมมุติว่าหนึ่งรอบปุ๊บ เลยอีก ตึ๊ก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  ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันครับนะ ทีนี้ตัว L หรือว่าตัวปรับน้ำมันแบบหยาบหรือว่าตัว low นะครับ ให้หมุนมาด้านซ้ายอยู่ที่หนึ่งรอบครึ่งนะครับหนึ่งรอบครึ่งเด้อ พอหอดหนึ่งรอบครึ่งปุ๊บให้เลยครึ่งมาอีกประมาณหนึ่งก็ได้นะครับ ได้คือกันนะ ก็คือว่าจุดประสงค์ก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้เครื่องมันติดก่อนนะครับ ปรับประมาณนี้ให้มันติดก่อน แต่ว่าไม่ใช่ตำแหน่งที่ว่า ปรับปุ๊บแรงเลยไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ เป็นตำแหน่งคือว่าทำให้มันติดก่อนนะครับ พอมันติดแล้วปุ๊บ แล้วเราค่อยมาปรับใหม่นะครับก็ยังมาขยับทีละนิดทีละนิดนะครับ ขยับตัว L แน่ตัว H แน่ ขยับตัว High มั่งตัว Low มั่งอย่างประมาณนี้นะครับ ขยับตัวนิดตัวหน่อยนะครับเร่งไปด้วยนะครับ ปรับจุดปุ๊บก็ เร่งไปด้วยแล้วก็ปรับไปด้วยอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือให้ปรับตามที่ผมแนะนำก่อนนะครับ ในกรณีเครื่องใหม่สตาร์ทไม่ติดเขาเรียกว่าอาการน็อกกลางคันนั่นเองครับ บางทีก็เป็นการ เขาเอิ้นว่าอย่างเนาะเพิ่นก็ บอกบ่ถืกคือกัน นะครับบางครั้งน่ะ เอาไว้โดนๆพอเครื่องเย็นหรือว่าไปกินข้าวมาสตาร์ทบ่ติดจังซี่ครับถ้าสตาร์ทบ่ติดใส่สูตรนี้ทันทีเลยครับทำการหมุนขวาสุดแล้วปรับใหม่ทันทีครับ ถ้าทำแบบนี้แล้วยังไม่ติดอีก ให้ถอดหัวเทียนมาเช็คดูนะครับ ถอดหัวเทียนมาเช็คเบิ่ง บางทีนะครับเครื่องใหม่ก็เป็นครับบางทีไฟมัน คล้ายๆมันกระโดดนะครับนะบางทีจุกหัวเทียนเนี่ย มันเข้าไม่สนิทหรืออะไรอันนี้ผมไม่รู้ครับ ก็ถอดหัวเทียนมาเช็คดูนะครับ บางทีมันไม่บางทีหัวเทียนบอดหรือเปล่า หรือว่าบางที่มันไฟมันมีอยู่แต่ไฟมันมาบ่เต็ม คล้ายๆว่าไฟจากคอยไฟมาเนี่ย ระบบไฟจากคอยไฟที่ว่ามันมาตามสายไฟมาหาหัวเทียนเนี่ยคล้ายๆว่า มันมาติดขัดอยู่ตรงไอ้จุกสวมก้นหัวเทียนน่ะ ครับลองขยับขยับหมุนหมุนใหม่แล้วถอดหัวเทียนมาขัดขัดถูๆใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดครับ ประมาณเบอร์ เนี่ยเดี๋ยวผมไปดูประมาณเบอร์ โอ้ย หาว่าพอ <laughs> กระดาษทรายละเอียดนะครับขัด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 หน่อยขัดเทียนขัดให้มันเกลี้ยงๆหน่อยแล้วก็เราก็ใส่ใหม่แล้วก็เช็คเบิ่งไฟ ถ้าไฟออกดี ก็ ถ้าไฟ ออกดีแต่ว่าถ้ามันแตกถ้ามันกระโดดไปนู่นไปนี่ตบตับตบตับแบบนั้น หัวเทียนมีปัญหาต้องเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ถึงจะเป็นหัวเทียนมากับเครื่องใหม่ๆก็ตามต้องเปลี่ยนใหม่นะครับถ้าเราขัดแล้วมันยังไฟมันยังไม่นิ่งอ่ะ ก็เปลี่ยนหัวใหม่ เปลี่ยนเลยนะ น้ำลายเริ่มฟูมปากแล้ว <laughs> พอไหล <laughs> ครับ การเช็ค เดี๋ยวทวนใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือปรับจูนคาบูใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็เช็คหัวเทียนขัดใหม่เลยครับถ้าทำสองจุดนี้แล้วยังไม่ติด อันนี้ แล้วเราก็ยังค่อยเริ่มไปดูจุดอื่นต่อไป อันนี้คือ basic พื้นฐานนะครับ basic นะครับ บางครั้งทำตามแบบที่ผมแนะนำแล้ว อาจจะไม่ติดเลย ก็มีก็เป็นไปได้เหมือนกัน ถ้าแบบนั้นก็แสดงว่า จุดอื่นน่าจะมีปัญหาครับ นะ อาจจะลามปามไปถึงระบบภายในด้วยหรือเปล่า เครื่องใหม่ท่านใส่สองทีน้อยหรือเปล่า ทำให้ภายในสึกหรอลูกสูบเสียหายแบบนั้นก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับ หรือว่าบางทีท่านใส่ น้ำมันเบนซินคุณภาพไม่ค่อยดี แล้วก็สองทีคุณภาพห่วยๆราคาถูกๆสินะครับนะ ของคุณภาพบ่ดีมาใส่ก็มีส่วนเหนือเด้อครับ ใส่ตรงที่น้อยก็ไม่ดี ใส่เยอะเกินก็ไม่ดีอีก ต้องใส่ให้พอดีพอดีครับ ใส่สองทีอ่ะสองทีผมก็ใช้เป็นพวกคาสตอนก็ได้เนาะครับหรือว่าของกระทิงดำของนิเวสก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นพวก วอเตอร์คอก็ได้เหมือนกันนะหรือว่าพวกเชลอะไรพวกนี้ก็ได้ แต่จริงๆผมจะใช้ ถ้าผมหาไม่ได้จริงๆผมจะใช้ไอ้เป็นคาสตอนเนาะครับนะอันนี้ผมไม่ได้พูดโปรโมทให้ทางบริษัทสองทีนะครับบ่เกี่ยวกันเด้อบ่เกี่ยวกันนะครับไม่ได้โปรโมทนะ ครับก็พอได้อยู่ น้ำมันตรงซีก็เหมือนที่ผมเคยพูดในคลิปหลายตัวหลายคลิปนะบนคลิป YouTube นะว่าหลายแห้งเนาะแต่ว่า <laughs> คือ เฝ้าถึงเรื่องการผสมตรงที่อะไรเป็นสิ้นน่ะ เฮ็ดคลิปไปหลายแห้งครับ ตลอดระยะเวลาที่ผมทำคลิป YouTube ทำเกี่ยวเรื่องยนต์มา6 7 ปี 8 ปีเนี่ย เยอะมากๆครับพูดเกี่ยวเรื่องนี้ครับพูดซ้ำๆไปซ้ำมาลงคลิปซ้ำๆไปนั่นครับ เพื่ออยากจะให้เตือนให้จำนะครับเนาะสำหรับมือใหม่ครับหรือว่ามืออาชีพบางคนก็ถือมาหน้าที่ทีนะครับเพราะว่าตัวเองนี่ รู้แล้วเก่งแล้วนะครับบางคนก็เป็นมืออาชีพเนี่ยมาสั่งซื้อเครื่องอย่างผมไปนะ ผมก็แนะนำว่าเครื่องนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนนะก็ไม่เชื่อผมนะครับ <coughs> ก็คือ มืออาชีพบางคนเขาก็เล่น ของเกรดคุณภาพดีๆมาก่อนพวกสตีลพวกอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าของแท้ๆมาก่อนนะครับ พวกหรือว่าพวกไอ้ ยี่ห้ออะไรที่ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันครับยี่ห้อที่ว่าราคาเกือบหมื่นแล้วเป็นหมื่นอะไรประมาณนี้ครับ เขาก็ว่าเขาผสมแค่นี้ไม่เห็นเป็นไรครับ แต่ว่าท่านมาใช้ เลื่อยยนต์เดี๋ยวนี้นะครับมันไม่เหมือนแบบนั้นนะครับมันอะไรชิ้นงานที่เขาประกอบมาน่ะคุณภาพมัน เกรดมันต่ำลงมาอีกนะครับ คุณภาพมันต่ำลงมาไม่ว่าจะเป็นพวกคอยไฟคาบูสูบแอโรสูบหรือว่าพวกไอ อะไรก็แล้วแต่ภาพรวมแข็งเครื่องอะไรก็แล้วแต่ครับนะ มันเกรดมันต่ำลงมาครับ พอมันร้อนพอไอเครื่องมันร้อนมากๆเนี่ย มันจะทำให้ความร้อนเนี่ยลามปามไปถึงระบบไฟระบบอะไรต่างๆ ในเครื่องยนต์นะครับ มันจะมีผลทันทีครับ แล้วก็เครื่องเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเขาจะแข่งขันในเรื่องความแรงกันนะครับ ส่วนเรื่องคุณภาพเขาจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะ อันนี้พูดตามจริงที่ว่าผมเห็นแล้วก็เห็นในหลายยี่ห้อ แต่ก็จะไม่เอ่ยถึงแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งนะครับ เพื่อ เกรงว่าเขาจะเสียหายนะ <coughs> <coughs> ขออภัยไอ <laughs> โอเคบอกต่อ ผมจะไม่เอ่ยถึงนะครับ เดี๋ยวเขาจะเกิดความเสียหายเนาะ รู้สึกว่าจะโนเนมมากครับ ยิ่งเครื่องราคาพันกว่า มี FC ผมอยู่ท่านหนึ่งครับ แชทมาทางไลน์ผมบอกว่า อาจารย์ปรีชา ผมไปซื้อเครื่องมาถูกถูก เขาขายเครื่องละ 500 กว่าบาทเอง ใหม่แกะกล่องเอี่ยมอ่องเลย ผมก็เลยว่าเจ้า <laughs> ไอ้ถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ข่อยเบิ่งทางไลน์เนี่ย ส่งมา โอ้ เครื่องใหม่ดีครับ แต่ว่ายี่ห้อผมบ่บอกดอก 500 กว่าบาท 600 บาทเอง เขาว่าซื้อมาสี่ตัว วันนี้เขาไปใช้งานสักพัก เขาโทรมา เออ บ่แม่นไปใช้งานดอก พอวันหลัง พอเขาได้เครื่องแล้วก็วันหลังก็โทรมา เขาบอกว่าอาจารย์ปรีชา เครื่องผมเป็นไรรู้ สตาร์ทก็ไม่ติดถึงทันที เอ้า ก็เบิ่งแต่ราคาที่ครับนะ <laughs> แล้วก็มีซื้อมาสี่ตัวครับ เพิ่นว่ามันซื้อมาสี่ตัว มันถืกแฮงเด้ ซื้อมาให้คนงานนะครับ เพิ่นรับเหมาตัดไม้เนาะ เพิ่นเป็นผู้รับเหมาตัดไม้ ซื้อมาให้คนงาน มันถืกเด้ มันถูกครับ 500 กว่าบาทเองเนาะ บางเครื่องก็สตาร์ทติดอยู่ แต่ใช้กันไปแป๊บเดียวพัง ก็ลองคิดดูครับ เครื่อง 500-600 เนี่ย คิดดูแค่เงิน 500-600 บาทนะครับ เสื้อสูบมันจะราคาเท่าไหร่ เสื้อสูบ แหวนลูกสูบ คอยล์ไฟ แคมเครื่อง พวกกรองอากาศ พวกคาบู พวกอะไรเนี่ย คิดว่าราคามันจะประมาณไหนครับ ผมว่าคิดว่าราคารวมมันน่าจะตกเกรดคุณภาพต่ำๆมาก เขาถึงกล้าขายราคา 500 หรือว่า 600 บาทเนี่ยครับ เจ้าคิดว่าเอา แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้เครื่องราคาพันกว่าบาทนะครับ เขาว่าอาจารย์ปรีชาทำไมขายแพงกว่าเขาแท้ เขาว่า ยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันครับ ไอ้ยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันนี่ครับ ก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่าอะไรภายในท่านรู้หรือเปล่าว่าเขายำมาหรือเปล่าครับ เดี๋ยวนี้มันของแท้ของเทียมมันมีเยอะครับนะ ยิ่งยี่ห้อไหนที่ว่าออกมาดังๆสู่ท้องตลาดเดี๋ยวนี้ครับ ยิ่งดังมาก ยิ่งคนเลียนแบบเยอะ ยิ่งปลอมเยอะนะครับ ท่านอย่าเห็นแต่ของถูกหลายเด้อนะ ไอ้ที่ว่าผมกล้าขายในราคาสูงกว่าเขานี่ ผมจะคัดของครับ ผมจะคัดว่าร้านนี้ ร้านหรือว่าบริษัทที่ผมจะสั่งของมาลงเนี่ย ก็คือว่าทางร้านหรือทางบริษัทเขาจะส่งเครื่องมาให้ผมตรวจสอบ ให้ผมดูก่อนนะครับ ถ้าพอใจผมก็สั่ง ไม่พอใจผมก็ไม่สั่งนะครับ ผมจะดูของก่อน ไม่ใช่ว่าผมจะสั่งมามั่วๆนะครับ ผมต้องมาลองดูของก่อน ผมก็จะดูความเป็นไปได้หรือว่าตามความเหมาะสมนะครับ ว่าราคาถ้าผมตั้งราคาขายประมาณนี้เนี่ย คุณภาพมันอาจจะอยู่ประมาณนี้ ราคาประมาณสูงมาหน่อย แล้วคุณภาพมันก็จะดีหน่อยอะไรประมาณนี้ ผมจะบวกลบคูณหาร คือว่ามันให้มันสมน้ำสมเนื้อกับราคาที่ว่าตั้งราคาขายที่สุดนะครับ แต่ก่อนผมเคยทำคลิปบอกว่าเครื่องถ้าราคาต่ำกว่า 3,000 นี่ผมไม่อยากให้เล่น แต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน มันไม่ใช่แบบนั้นนี่ครับ ก็คือเครื่องเนี่ยมันเน้นความแรง ความแรงไว้ก่อน คุณภาพมันมาตามหลัง ทีนี้ลูกค้าหรือว่า FC ส่วนใหญ่ก็ชอบของถูกครับ ถ้าราคา 3,000 ขึ้น ส่วนน้อยมากที่จะสั่งซื้อผมนะครับ นะ ส่วนมากก็จะไปทางแพลตฟอร์ม TikTok Lazada Shopee หรือว่าตามเพจ Facebook หรือว่าตามเพจต่างๆ ทางออนไลน์ ที่ว่าเขาขายราคา 1,000 กว่าบาท พอไปซื้อ 1,000 กว่าบาทมาปุ๊บ พังปุ๊บก็โทรมาหาผม ปรึกษาผม ถามว่าปรึกษาได้ไหม ปรึกษาได้นะครับ ปรึกษาได้อยู่นะ ปรึกษาได้เหมือนละครับ ถึงเจ้าบ่ได้ซื้อนำผมนะ ถึงบ่ได้ซื้อเครื่องนำผม ผมก็ให้คำปรึกษาให้เขา <coughs> ไอ้นะ นะครับ ผมบ่แม่นคนขี้องค์หรอกนะครับ ปรึกษาได้ครับนะ ปรึกษาเข้าไปเถอะ ปรึกษาเข้าไปเถอะนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็พูดประมาณนี้ครับ เบสิกพื้นฐานในการเช็คเครื่องใหม่ๆนะครับ ว่าจะพูดในเรื่องไอ้ถ้าเครื่องเก่านะประมาณไหน เดี๋ยวพูดหน่อยเดียวดีกว่านะครับ รู้สึกว่าคลิปจะยาวเกินแล้วนะครับเนาะ ในกรณีเครื่องเก่านะครับ เครื่องเก่า ไอ้คำว่าเก่ามันเก่ากี่ปีล่ะฮะ เก่าปีหนึ่ง 2 ปี 3 ปี 4 ปี โอ้ มันบอกยาก ในกรณีเครื่องเก่าตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไปดีกว่าเนาะ เครื่องเก่าที่ว่าใช้งานต่อเนื่องทุกวันทุกวัน หรือว่าอาทิตย์หนึ่งใช้สองสามครั้ง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับ สักปีหนึ่งขึ้นไปเนี่ย ไอ้เครื่องพวกนี้ถ้ามีปัญหามาก็แก้ไขเบสิกพื้นฐานเหมือนเครื่องใหม่เลย ก็คือปรับจูนคาบูใหม่ หมุนรอบใหม่ปุ๊บ แล้วก็เช็คระบบไฟ แล้วก็ส่วนมากเครื่องเก่านี้ปัญหามันจะเยอะอยู่นะครับ ปัญหาพวกเครื่องหลวมหรือเปล่านะครับ พวกระบบแรงอัด เอาง่ายๆดีกว่า เครื่องเก่าเนี่ยต้องเช็คทุกระบบเลยครับ ถ้าทำเบสิกพื้นฐานปรับจูนคาบูใหม่ เช็คมณเฑียรแล้วไม่หายเนี่ย อาจจะต้องมีการถอดคาบูมาล้างมาเปลี่ยนผ้าปั๊มใหม่อะไรประมาณนี้ หรืออาจจะต้องเช็คดูแรงอัดด้วยนะครับ ถ้าแรงอัดมันยังดีอยู่ก็ถือว่าโอเค ถ้าแรงอัดมันเริ่มจะหลวมๆ ดึงไม่ค่อยตึงมือเนี่ย ระบบภายในอาจจะมีปัญหา เครื่องเก่านี่น่า เอางี้ดีกว่าครับ เครื่องเก่าไปดูในคลิปเอาดีกว่านะครับ ถ้าพูดยาวครับ ยาว ชั่วโมงหนึ่ง 1 ชั่วโมงไม่จบ ในการหาสาเหตุเครื่องเก่านะครับ ผมที่ว่านะครับ ละเอียดยิบนะครับนะ เอาโอเคครับ คลิปนี้ก็ให้เบิ่งหัวเหลี่ยมๆ ก็พอประมาณนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ค่อยจะมาชมหัวเหลี่ยมผมต่อไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ